What the fuck ปั่นเพื่อพ่อ ปิงปอง7771ขอให้โชคดีครับ อันนี้คือรูปปั้น มีร้านค้า chapter 1กับ chapter 2 เฮ้ยไม่เอา single player แน่นอนครับ Eco Studio ภูมิใจนำเสนอ Before Truth ก่อนจะทราบ ไม่รู้อะแปลชื่อไทยคืออะไรไม่รู้ สร้างโดย John PCPCs ปรับเต็มแล้ว Yes, very smart. Yes เค What the fuck อันหนึ่งปิดเพลงกัน Radiohead โทษที โอ้โห เสียงแม่งอย่างดังอ่ะเกม
Working as a detective is not easy.
ทำงานเป็นนักสืบนี่มันไม่ง่าย เลย
Let's see what we've got today.
ดูซิว่าเรามีอะไรวันนี้
Dear Detective,
ถึงนักสืบเมื่อวานนี้เราได้รับ
yesterday we received a report from David Johnson, the dad of the family.
รายงานจากดีฟอร์ดเดวิดจอห์นสัน
David informed us that his daughter and wife were both found missing when he got home from work.
พ่อของ ครอบครัว เดวิดบอ กว่าลูกสาวของ เขาและภรรยาของ เขา ถูกพบว่าหายตัวไปหลังจากเขากลับ บ้านมาจาก
There were, however,
การทำงาน
bloodstains on the living room floor and along the hallway on the second floor.
แต่ ยังไงก็ตาม มี รอยเลือดอยู่ที่ห้อง
The case is initially listed as mysterious disappearance or murder.
นั่งเล่น พื้นห้องนั่งเล่น และ ไปที่ ฮอลเวย์ในชั้น 2
Please investigate.
เคสถือว่าเป็นปริศนา
From Detective Center.
การหายตัวไปหรือการฆาตกรรมโปรด investigate จากเดวิดโอเคครับ แปลไม่ทันนี้อ่ะโอ้โหถนน
I hope my mission today won't be difficult.
หวัง ว่าภารกิจวันนี้จะไม่ยาก
I hope everything goes smoothly.
หวังว่าทุกอย่างจะไปได้อย่างราบรื่น โอ้โหรถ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 ไอ้เหี้ย แต่ดีนะตัวละครหลักเราเป็นผู้หญิงเท่จัด ติ๊บโอ้โห กุญแจสามารถเปิดประตู exactly in the hall ห้ามเปิดเสียงไม่งั้นคนอาจจะพลาดอะไรบางอย่าง โอเคแต่ตอนนี้ check sound ก่อน ไม่ดังไปใช่ไหม ฮัลโหล ไม่ดังไปละ ว้าว โอ้โห ขับรถจี๊ปมาเลย คุณนักสืบ flashlight flashlight อย่างกากไอ้เหี้ยฟรีคูเซอร์กดตัวที เป็นฟรี อันนี้คือบ้าน โอ้โหหายตัวไป มีรถ ชิ้นน่ากลัวว่ะบ้านหลังนี้ น่าจะต้องเข้าทางหนึ่ง เราต้องหากุญแจแน่เลย Where is the key, bro? Where is the key, bro? นี่ไงไอสัตว์โอ้กูตาบอดไอ้เหี้ย เนี่ยกุญแจต้องตรงกับรู โอเคครับ เฮ้ยกูกลัวว่ะ โอ้บ้าน อ๋อมืดอยู่ ไฟฉายก็ไม่เห็นช่วยเหี้ยอะไรเลยมึงถือเทียนมากกว่าตอนเนี้ย เปิดไม่ได้ ใครแม่งจัดผังบ้านวะ เหี้ยน่ากลัวใช่ไหม นี่ห้องนั่งเล่น หัวลม อันนี้น่าจะเป็นเลือดรอยเลือดต้องมาจากตรงนี้แน่นอน ห้องน้ำโอ้โหอันนี้คือรอยเลือดนะเนี่ย ห้องน้ำห้องครัวห้องนั่งเล่นห้องน้ำ หมายความว่าไง คนรับเหี้ยอะไรเนี่ย อันนี้คือ รูปภาพ ของเด็กเล่น สำรวจ อันนี้คือห้องอะไรเอ่ย มีการบ้านของเด็กน้อย บ้านนี้ไม่น่าจะถูก ไม่น่าถูกแตะแล้วทำไมตัวกูเตี้ยจัง บ้านนี้น่าจะไม่ได้ถูกแตะต้องเลยเนี่ยหลังจากวันนั้น สี่ตัวอักษร ไม่รู้ครับ ใจหมดคุย ห้องเก็บของ อันนี้คือทางไปห้องอะไรวะเนี่ย ไม่ปกติละไอ้เหี้ยนี่น่าจะห้องเก็บของ จริงด้วย ทางนี้โดนปิดไว้ โอ้โหกระตุกกระตุกอันนี้คือ เปิดไฟอันนี้คือคุณ Kitchen Living Room Washroom เราเดินมาตรงนี้ back door กับ front door มันก็ไม่ค่อยต่างกันอะ เดินมาหลังจากนั้นก็เลี้ยวมาทางนี้ อันนี้คือ 1 2 3อ๋อ อ๋อ พอกลายเป็น 3 1 2 3 3 1 2 3โอเค3 1 2 3โอเคได้กุญแจ กุญแจไปชั้น2ดีมาก นี่ก็ต้องมีล็อกอย่างนี้แหละ โอ้ What the fuck ตะกี้ตัวเชี่ยอะไร What the fuck แล้วกูวิ่งหนีก็ไม่ได้ ห้องเชี่ยอะไรน่ะห้องประภาคารเหรอ หลอดไฟใครเขาทำหลอดไฟอย่างนี้วะ โอเคกูว่าไอ้เหี้ยนี่มันน่าจะรู้แล้วแหละ นี่ก็คุณเดวิดกับภรรยาสุดที่รัก เปิดได้ ผมต้องมีไขควงแหละ ข้างบนนี้ขึ้นไปสำรวจได้แต่เก็บไว้กัน ห้องดนตรี เจ้าหนู เก่งดนตรี มีทักษะนี่ก็รูปภาพอีกแล้ว อ่ะอันนี้น่าจะคนละอ๋อรูปเดียวกัน อันนี้ก็ล็อก พัง อย่าจ้องไปที่ดวงตา
Don't stare at eyes. What does that mean?
มันหมายความว่ายังไง ห้องนอนของแคลร์ ว่าแต่ใครเขียนวะแคลร์เหรอ รูปภาพอีกแล้ว ต้องหากรอบรูป โอ้ห้องน่ารักจัง ไม่มีของ ไดอารี่ของแคลร์ หน้าสุดท้ายแล้ว ปี 2008 ก่อนกูเกิดอีก โอเค ชอบเล่นอันนี้ มันน่าจะมีคำใบ้สักอย่างหนึ่งในนี้หรือเปล่านะ ไม่รู้แฮะ รับสาย ฮัลโหล
If you'd like to make a call, please hang up and try again. If you need help,
เออไม่มีเคียอะไรหรอกเรายังไม่ขึ้นตรงนี้ ขึ้นไปกันโอ้ใครมันออกแบบน่ะ ตรงนี้เปิดได้แต่ขึ้นไปได้อีกอยู่ นี่ไงของเล่นรถไฟของเล่น โอ้ my god เปิดได้ มีแบตเตอรี่แค่หนึ่งอัน ต้องมีแบตเตอรี่ ต้องเอาแบตเตอรี่กัน นี่ไง ใส่ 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 มาไงวะ ห้อง servant bedroom key ห้องนอนคนทำความสะอาด โอเค อยู่ชั้นบนหรือเปล่า ไม่ใช่ น่าจะตรงนี้แน่เลย ใช่ไหม ว้าว What the fuck? What the fuck? Oh no ไฟดับ ไอ้เหี้ยว้าวตัวเหี้ยอะไรอ่ะ ปิดประตู Screwdriver สวย มีอะไรอีกไหม เปิดได้ไหม ไฟดับ เอ้าเนื้อไฟดับสิอีก โอ้9ตัว ใครจะไปจำได้ เฮ้ย น่ากลัว เอ้า เออ ได้ละ ตัวท่อเหี้ยอะไรนะ Inventory อู้ ห้องอะไรนะ มีห้องเดียว มีโน้ตเพลง โอ้ ว้าว The fuck ห้องล็อกแล้วกูต้องทำไงอ่ะ เปลี่ยนกลับแล้วกัน อืบโอเค ฮู้ ไฟกลับมาแล้ว แล้วไงต่อ ตุ้มตะตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตะตุ้มตุ้มตุ้ม แล้วไงต่ออ่ะ ต้องทำไง หรือว่ากูต้อง กูว่าแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้สัตว์ โอเค โอเค 07 07 6 3 7 2 7 5 8โอเค อันนี้กูจะไม่กดละ ถูกต้อง EQ how G EQ how G Oh my fucking god E Q อยู่ไหน Q How แล้วก็ตัว G นั่นจุด C ว้ายตัว ยันแม่ ยันแม่ ไม่ทันสังเกต เว้ย โอเคไม่อยู่ละ วู้ ว่าไง What the fuck ฮะวู้ เราจะไม่จ้องมันกันนะครับทุกคน มาแล้วมาแล้วมาตามตูดกูมาตามตูดกูมาตามกูมาตามกูมามาตามกูมา อย่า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 ขอร้องอย่าเสียงตีนแม่งอย่างชัดอะตอนเนี้ย มันวิ่งไปแล้ว วิ่งไปไหนอะ ไม่เอาครับ ผมกลัวแล้วเช็คเสียงกันตะกี้ตะโกนไป ยังร้อยอยู่ แม่งอยู่นู่น เฮ้ย เร็ว ของมายังนี่ของ กุญแจห้องชั้นบนสุดโอเค ไม่ตามมาใช่ไหม ไปตอนนี้เราอยู่ ชั้นบนสุดละ อุ้ยเอาไปตัดอะไรได้อะ ที่ตัดล็อกไว้ตัดล็อกตรงไหนวะ จำไม่ได้วะ แต่มันจะมีตรงนึงอะที่มีล็อก อ๋อจำได้แล้วเฮ้ยโอ้ what the fuck ใช่ไหม โอเค แล้วอันนี้ทำอะไรได้วะ ทางลับเหรอ ห้อง living room เห็นไหมรอยเลือดอะไรอันนี้ก็พร้อมหมด3อีกกูจะไปเอาจากไหนอ่ะ294มั้ง เอ้ยใครโทรมาวะ มึงตายไปแล้วไม่ใช่หรอเพื่อนโทรมาหาทำไมวะ ฮัลโหลครับ
Insert number 8, 2, 4.
824โอเคครับขอบคุณมาก824โห บ้านหลังนี้นี่ ห้องใต้ดิน แล้วไงต่อ เฮีย โอ้ แม่งดูไม่ปลอดภัยเลย โอเค เสียงยังดัง เกินไปแล้วไอ้เหี้ย เสียงโคตรดัง ที่นี่ที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โหน้ำอีก ลงไปเลยแล้วกัน
Whoa, what is this place?
ว้าวที่นี่อะไรกันเนี่ยท่อระบายน้ำว่ะกูว่า สุนัขถืบ ท่อระบายน้ำโอ้ยเฮีย
Are they the dead bodies of the daughter and the mom?
เฮียแม่กับลูกของเดวิดนี่ว่ะ แล้วเดวิดรอด คือมึงต้องการหลักฐานแค่นี้แหละ มึงกลับไปแจ้งให้ตำรวจเลย มึงจะต้องเดินอะไรต่ออ่ะ โอ้โหไฟกูโดนไฟช็อตแน่เลยเฮีย ล็อก ไปก็ไปวะ <coughs> What the fuck โอ้ ถ้ากูเดินอย่างนี้อาฮ่า ครีมตัด สายไฟ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ เยี่ยมไปไม่ได้ว่ะไม่ให้ไปว่ะ ตัด สมน้ำหน้าวาย โอ้ สถานที่นี้เนี่ยช่าง น่าพิศวงวงวงเหลือเกิน ว้าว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  เฉยเลย ที่ตะกี้นี้กูเตรียมวิ่งอ่ะไม่ได้อยากรู้อ่ะ อันนี้ก็ ไปได้นิดนึง นี่ถังระเบิด แค่นี้เดินได้ โอ้ แม่งเอ้ย ไปกลับขึ้นไปใหม่ อึ๊บ no คุย ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย ก็มันแตกอีกแน่นอนอ่ะมันต้องมีหักอีกอ่ะไม่ใช่แค่เนี้ย มันมีอีกแน่ไอ้สัตว์ โอ้โหเป็นอย่างนี้เลยเหรอ หยิบ กุญแจอะไรอ่ะมีแค่ทางเดียว ไปดีกว่ากู เล่นเกมนี้มากี่นาทีแล้ววะเนี่ย โหนี่ตัวเหี้ยอะไรล่ะเนี่ย กูมาอยู่กับแลบอะไรวะ มีสัตว์ทดลอง บ่อน้ำล้างมือ อุ้ย ไอตัวพวกนี้ มันหลุดไป แต่สัตว์แบบนี้มันจะจับคนมัดด้วยเชือกได้เหรอ มันเป็นไปไม่ได้วะสำหรับกู What the fuck แล้วเอาไงอะ เอาไงเดี๋ยวกู มีช่องโหว่อะไรกูไหม มีกุญแจอะไรใกล้ๆอะไรอย่างงี้ปะ What the fuck โอ้ขอบคุณมาก
David?
เดี๋ยว
What are you doing here?
มา
Do you really think I'm innocent?
No
Let me out!
ปล่อยกู ติดตามตอนต่อไป โอ้ น่ากลัวมากเลยนะครับ รายงานการสืบสวนใช้เวลาทั้งหมด 29 นาที ส่วนใหญ่ใช้เวลา 40 นาที ใกล้ที่สุด close for main entrance โอเค ใช้เวลาแค่ 30 นาทีถือว่าใช้ได้นั่นแหละ